สวัสดีครับนะครับ สวัสดีชาวราศีพิจิกนะครับพบกับช่วงอาจารย์อาร์มมูเตลูในเรื่องของดวงของคนเกิดราศีพิจิกนะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับว่าชาวราศีพิจิกจะมีดวงอย่างไรบ้าง ในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินความรักรวมไปถึงเรื่องโชคลาภและก็สุขภาพด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกนะครับผมเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปดูดวงอย่าลืมนะครับก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการติดตามทุกคลิปทุกแนวทางดีๆแบบนี้จากอาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะครับผมเอาเป็นว่านะครับชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ในเรื่องของการงานนะครับ หน้าที่การงานของคุณนี่ถือว่านะครับดีขึ้นมาจากเมื่อก่อนค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียวก็ถือว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ อาจจะมีอุปสรรคที่เคยทำให้พวกคุณนะครับหนักใจมาก่อนหน้านี้สำหรับเดือนนี้ก็จะเริ่มคลี่คลายลง แล้วก็จะเริ่มทำให้ตัวเองสบายใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นไปในทางที่ดีนะครับ ดวงการงานเนี่ยค่อยๆไต่อันดับขึ้นนะครับ ก็จะเป็นเหมือนขั้นบันได ค่อยๆก้าวไปทีละขั้นทีละขั้นนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับ เพราะว่าเรื่องร้ายๆที่ผ่านมาก็ทำให้คุณนะครับ เรียนรู้ได้มากขึ้น แล้วก็รู้จักแก้ปัญหาในเรื่องของปัญหาที่จะเข้ามา เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นจะทำให้คุณแข็งแกร่งในวันนี้นะครับสำหรับในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับ บอกได้เลยว่าในช่วงนี้สามารถหารายได้นะครับ ค่อนข้างที่จะได้ดีมากๆเลยนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการเงินเท่าไหร่หรือไม่มีปัญหาในเรื่องของเงินทองเท่าไหร่นะครับ ให้มาหนักใจสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ บอกได้แล้วว่าแม้เงินก้อนใหญ่ที่ยังจะไม่มาที่คุณคาดหวังไว้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้เดือดร้อนเพราะเงินบอกเลยว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นเดือน ชาวราศีที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำก็ว่าได้นะครับ ก็เป็นชาวราศีที่เงินค่อนข้างที่จะหมุนเวียนอยู่เรื่อยๆนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับ คนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้นะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็ยังถือว่านะครับให้ดูแลกันในทุกๆอย่างหน่อย เพราะว่ามีอาการน้อยใจนะครับ บอกได้เลยว่าคู่รักของคุณอาจจะมีอาการน้อยใจ เพราะว่าคุณจะเหมือนเครียดจนลืมนะครับ จนลืมคนข้างๆก็ว่าได้นะครับ ในด้านของชีวิตนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นเรื่อง อนาคตนะครับ บอกเลยว่าแต่ว่าเป็นเรื่องของคนสองคนที่จะพูดคุยกัน แล้วก็ค่อยๆพูดจากันหน่อยละกันนะครับ ส่วนในเรื่องของคนโสดนะครับ ในเรื่องของคนโสดนะครับ หากรักใครก็ต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับ เพราะว่ารักครั้งนี้ต้องใช้เวลาสานต่ออีกมากเลยทีเดียว เพราะว่า เขาก็ค่อนข้างที่จะเลือกเรา เราก็ค่อนข้างที่จะเลือกมากนะพูดง่ายๆว่าคนโสดก็อยากสละโสดไหมอยาก แต่ก็ตัวเองก็เลือกมากนะครับสำหรับชาวราศีพิจิก เพราะเป็นคนชาวราศีที่ช่างเลือกอยู่แล้วนะครับสำหรับในเรื่องของโชคลาภก็ถือว่าเป็นนักลงทุนที่ดีไหมก็ถือว่ายังเสี่ยงดวงได้ ก็ยังถือว่าเป็นนักเสี่ยงดวงที่ถือว่าเป็นโชคลาภที่ลาภลอยเข้ามาได้อยู่เรื่อยๆนะครับ ส่วนทริคที่นะครับก็ แก้ไขนะครับพูดง่ายๆว่าเป็นทริคที่จะทำให้หนุนดวงตัวเองขึ้นนะครับ สายมูโดยตรงเลยนะครับ ก็อาจารย์แนะนำให้ไปถวายนะครับ ถวายเพลหรือว่าถวายอาหารเช้านะครับ ถวายอาหารเช้านะครับ ก็ถวายเพลพระอาหารนะครับ ก็ไปวัดก็ได้นะครับสักแห่งนะครับ ก็เป็นการที่จะเสริมสิริมงคลในเรื่องของโชคลาภแล้วก็ของหน้าที่การงานของคุณให้ดีอยู่แล้วก็ยิ่งจะดีขึ้นไปอีกขั้นเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ชาวราศีพิจิกก็ขอให้ดีแบบนี้ตลอดไปนะครับครองอันดับ2ต่อไปนะครับ เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยครับ สวัสดีครับ